นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมพังอปราทังขมะทะเมกันเตอุกาสะทวารัตตเยนะกะตังสัมพังอปราทังขมะทะเมกันตังอุกาสะขมามิกันเต ขออัญเชิญครูบาอาจารย์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาพ่อเกิดแม่เกิดพ่อซื้อแม่ซื้อในทุกชาติและเทวดาที่คุ้มครองตัวเราทุกพระองค์รวมทั้งองค์พระมหาเทพมหาโพธิสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายในสิบเก้าชั้นฟ้าสิบหกพรหมาสิบห้าชั้นดินสิบสี่ภูมิบาดาลยี่สิบเอ็ดภูมิพระแม่ธรณีพระแม่คงคาที่ข้าพเจ้าอาศัยอยู่นี้พระภูมิเจ้าที่ผีบ้านผีเรือนรวมทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเจ้าบุญนายคุณเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทุกชาติภพที่เคยผูกพันกันมาในอดีตให้มารับรู้รับฟังการขอขมาและขอถอนคำสาปแช่งที่มีต่อกันในอดีตและปัจจุบันของข้าพเจ้าในครั้งนี้ ข้าพเจ้าชื่อนายธันวาศรีสว่างขอขมากรรมในสิ่งที่ล่วงเกินไปทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมต่อท่านทั้งหลายไม่ว่าจะรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีระลึกชาติได้หรือไม่ก็ดีขอท่านผู้มีฤทธิ์มีอำนาจและสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเจ้ากรรมนายเวรเจ้าบุญนายคุณเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทั้งหลายโปรดอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิดอย่าได้โกรธเคืองอย่าได้จองเวรต่อข้าพเจ้าอีกต่อไปและโปรดถอนคำสาปแช่งใดๆอันเกิดจากข้าพเจ้าได้เป็นผู้กระทำหรือถูกกระทำจากท่านทั้งหลายก็ดีขอจงดับหมดสิ้นไป ด้วยอานุภาพพระบารมีแห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์และด้วยบารมีแห่งองค์มหาโพธิสัตว์เจ้าและองค์มหาเทพโปรดเมตตาและประทานพรแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดโปรดช่วยเปิดทางและแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรมและให้การดำรงชีวิตของข้าพเจ้าจงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีด้วยเถิดและขอให้ข้าพเจ้าได้พบแต่คนดีมีคุณธรรมอยู่ในศีลในธรรมเข้ามาช่วยเหลือข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ ปโตเมตัง ปะละชีวินัง สุขโตจุติ จิตตเมตะ ทิพานัง สุขโตจุติ ขอให้สัตว์โลกทั้งหลายในสามภพจงพ้นจากภัยพิบัติ และเคราะห์กรรมทั้งปวงเทอญ สาธุ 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 ข้าพเจ้า นายธันวาศรีสว่าง วันนี้ข้าพเจ้าได้ปักธูป สามสิบหก ดอก เพื่อขอขมาองค์เทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้ง สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน สี่อบายภูมิ หนึ่งชั้นมนุษย์ ตลอดจนถึงเบื้องบาดาล ขอให้ยกโทษให้แก่ข้าพเจ้า และขอพระแม่ธรณีรับรู้ และรับทราบการขอขมาของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเถิด